สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็พบช่อง Khongkwan kingdom อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่มุม play zone ของเรานะคะ ก็อาจจะรกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บนะเพราะว่า มันมีแบบ อุปกรณ์สลามที่เราแบบทำไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกแป้งพวกโฟมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราทำไว้เนาะมันก็อาจจะรกนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะเราจะมาทำสลามให้ดูนะคะ ว่าเราใช้สูตรอันไหนทำบ้างนะคะ อันแรกนะคะจะเป็นตัวนี้ อันนี้คืออันแรกๆเลยเนาะที่
เรามาโชว์สลามไม่ได้ทำสลามใช่ไหมคะ
เราทำสลาม เดี๋ยวจะทำด้วยค่ะ
หรอ
อันนี้แค่โชว์เฉยๆว่าเราทำอะไรไปบ้าง
อ๋อ
อันนี้จะเป็นสูตรที่ ตอนแรกอันนี้เป็นอันแรกๆเลยค่ะที่เราทำ สีทุกคนสีว่ามันเป็นสีแบบว่า เราทำมาจากสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีช้อยให้เลือกกอไก่ กาแฟ ขอไข่ สีแบบสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ คอควายก็คือ น้ำเปล่า <laughs> ไม่ใช่คอควายนะคะ ก็คือเหมือนแบบ
โอวัลติน
ไม่ใช่คอควายก็คือดิ
ดินเนาะ
น เพราะว่าทุกคนอาจจะว่ามันอาจจะเป็นดินหรือเปล่าเพราะมันแบบมีเม็ดเม็ดเห็นไหมคะ
อือฮึ
นี่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะกอไก่กาแฟขอไข่สีแล้วก็คอควายก็เป็นดินนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มานะ นี่แล้วตัวนี้นะคะ เนื้อดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้มันเริ่มคืนตัวแล้วนะมันก็แบบอาจจะเหลวๆนิดนึงแต่ว่าอันนี้มันเป็นอันที่เราแบบชอบที่สุดเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสีชมพูตัวนี้ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนทำเนื้ออันนี้นะคะ ก็คือแต่อาจจะไม่ใช่เป็นสีนี้นะคะ อาจจะเป็นสีฟ้าเพราะว่า เรามีสีฟ้าอยู่นะคะ นี่เนื้อนี้นะคะจะเป็นเนื้อพุดดิ้งนะคะ ก็คือจะมีส่วนผสมของน้ำที่ค่อนข้างเยอะนะคะ นี่เรามาฟังเสียงกันนะคะ
อืมอืม
ดังมาก แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้คือแบบ เนื้อที่เราชอบมากกว่าอันนี้อีกนะคะ เพราะว่าเนื้อนี้นะคะว่าเป็นเนื้อบับเบิ้ลกัมนะคะ เป็นเนื้อหมากฝรั่งนั่นเองทาดาเป็นสีเขียวนะคะนี่ เนื้อมันอาจจะเหมือนแบบดินน้ำมันนะคะ แต่ว่าคือแบบมันเหมือนหมากฝรั่งมากๆ ให้แม่ลองจับดู
อืมใช่
อันนี้จะมีส่วนผสมของแป้งค่อนข้างเยอะนะคะ นี่คือแบบยืดนิดเดียวเห็นไหมทุกคนแบบเดี๋ยวนะ ยืดนิดเดียวแบบยาวมากนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย ไปเก็บของโอเคมา อย่างแรกนะคะส่วนผสมของเรานะคะ ก็คือ เอาน้ำก่อน
อันนี้ทำแบบรวดเร็วใช่ไหมคะ
ทำแบบรวดเร็วนะคะ เพราะว่าอันนี้มันไม่มีค่อยมีอะไรมากนะคะ
ตอนนี้ก็ประมาณ3 นาทีแล้วนะคะ
ได้ค่ะ เราจะใส่น้ำเข้าไปนิดนึง
เผื่อเวลานิดนึง
โอเค ประมาณนี้ก็พอนะคะ เดี๋ยวเราขอเอาออกนิดนึง โอเค
อืม
ประมาณนี้นะคะ ก็จะใส่เยอะกว่า ปกตินะคะ นี่ นะคะ แล้วก็อาจจะเละๆนิดนึงนะคะมันอาจจะมีแบบว่าพวกเศษอะไรอย่างนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ ใส่กาว กาวก็นี่แหละมาใส่กาวตามที่เราต้องการนะคะ โอ้โห
ของขวัญนี้เป็น professional สลามละ
บางทีก็ไม่ได้ นี่นะคะ แล้วก็มาใส่กาวเลยค่ะ อันนี้นะมันจะค่อยๆไหลนี่มาแล้ว
ทำแบบก้อนเล็กๆบ้างดิ
นี่ประมาณนี้ก็พอ
เออ
เพราะว่า
น่ารักน่ารักอ่ะ
ก้อนเล็กๆเราเคยทำแบบว่าแบบตอนนั้นใช่ไหมคะ เรามีกาวอยู่น้อยมาก แล้วเราแบบใส่ส่วนผสมแบบเยอะมากๆนะคะ ใส่พวกแบบ แต่ว่าตอนนั้นแบบกาวเรามันน้อยใช่ไหมคะ แต่ว่าแบบพวกคิเรอิอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเยอะมากๆ แล้วตอนนั้นใช่ไหมคะ เราใส่คิเรอิไปเยอะกาวมันก็เยอะขึ้นนะคะแบบใส่กาวน้อยๆแต่ก็เยอะ
เนี่ยซื้อกระปุกใหญ่อะคุ้มกว่าเห็นปะ อ่ะ 57 บาทอันนั้นเซเว่นเท่าไหร่ละ10
ใช่
กว่าบาท
ใช้10 กว่าบาท 3.5 ออน
เออนิดเดียวเอง
3.5 ออนนี่ แล้วก็คนกับน้ำกับกาวให้มันเข้ากันนะคะ แต่ว่าอาจจะมีสีชมพูนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ใช้สีแดงเอาก็แล้วกันเดี๋ยวมันมีสีแดงปะล่ะ
อันนี้มันแค่น้อยๆค่ะ เดี๋ยวเราเอาใส่สีฟ้า เพราะว่าสีแดงเราทำแล้วเนาะ นี่ ตอนนี้มันยังไม่ค่อยเข้ากันนะคะ แต่ว่าคนแค่แป๊บเดียวมันก็จะเข้ากัน นี่ แต่ก่อนใครใส่นี่นะคะ มันอาจจะเหมือนแบบน้ำผสมสีขาวนะคะ
อี
แม่ชอบสลามค่ะ
มีกลิ่นหน่อยนะแม่ไม่ค่อยชอบมันเหม็นเหม็นกาว
ใช่ นี่ตอนนี้ก็ค่ะ มันก็แบบเหลวๆแล้วนะคะเอาพอตอนนี้มันเข้ากันแล้วนะคะ แล้วก็ใส่สีเลยค่ะ
อือฮึ
อันนี้คือสีที่เราแบบเพ้นคือแบบคืออันนี้คือสีที่เราแบบผสมเล่นไปเล่นมาแล้วมันยังเหลืออยู่นะคะ ก็เลย เอามาใส่ด้วย นี่
อืม
เป็นสีแบบมรกตอู
โอ้สวย
้ ลองใส่นิดนึงก่อนว่ามัน work หรือเปล่า
นี่หนูเอามาใส่ในนี้จะได้ล้างค่ะ
ได้ค่ะ
อันนั้นอะเออแท่งน่ะ
ยังไม่เสร็จเดี๋ยวต้องใส่ตรงนี้ก่อน ชืบ นี้แล้วก็คนไปเลยค่ะ คนให้มันแบบว่าออกสีก็สวยอยู่นะ สีออกเขียวๆนะคะ แต่มันอาจจะยังไม่ค่อยเข้ากันนะคะ เพราะว่ามันยังมีสีอย่างอื่นอยู่ โอเค อย่างต่อมานะคะ เราก็ต้องใส่น้ำยาล้างตาแค่นี้เลยนะคะ หรือถ้าใส่น้ำยาล้างตาแล้วมัน
แค่นี้ก็เสร็จแล้วเหรอ
ยังค่ะถ้าใส่น้ำยาล้างตาแล้วไม่ยอมเป็นก็ ใส่คิเรอินะคะ
หมดแล้วของบ้านแม่เกลี้ยง
ไปได้ <laughs> ยังไม่เกลี้ยง
หนูตั้งตรงๆเลย อ่า
โอ้โหเหมือนหิมะเลย โอเค มันจะมีแบบว่าเสียงเหมือนตดนะ เพราะว่าอันนี้มันแบบว่า
มันจะเป็นตัวเหรอ
นี่ ใช่มันเป็นตัวนิดนึงแต่รู้สึกว่ากาวมันน้อยไปอ่ะขอใส่กาวเพิ่มนะคะเพราะว่าอันนี้มัน
professional ของขวัญ
ได้หรือเปล่าเถอะ
อ้าวแล้วทำไมหนูทำได้อ่ะอันอื่นอ่ะ
ใช่อันนี้ได้แต่ว่าอันนั้นแต่ก่อนหนูใส่กาวอันนี้ไป ลองใส่ประมาณนี้ก่อนนะคะว่ามันได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นเราใส่กาวเยอะกว่านี้เห็นทำไมว่ามันก้อนใหญ่เพราะว่ามันเยอะนะคะนี่เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้วเห็นไหม เริ่มเป็น
อืมเดี๋ยวละลายเยอะขึ้นน้ำมันเยอะไปเปล่า
ไม่
อ่ะลองทำตามสูตรหนูอ่ะ
แล้วก็ค่อย จะเรามาดูกัน
หมดเกลี้ยงแล้ว
เมื่อกี้เราเคยทำอันนั้นมันยังได้อยู่เลยอยู่ไหนอะจะไม่ได้แล้ว ทาดา คนเลย นี่เริ่มเป็นเห็นไหมเนี่ยเริ่มหนืดหนืดขึ้นนะคะหนืดหนืดตรงแถวๆตรงนี้
อืม
ใส่นี่เพิ่ม <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้เปล่าเพราะว่าแต่ก่อนใช่ไหมเราเคยแบบแต่ก่อนเราเคยแบบทำสลามแต่ไม่ใช่สูตรนี้ทุกคนแล้วใส่อันเนี้ยแล้วมันไม่ยอมเป็นแล้วพอเราใส่เคอีไปปื้นนึงให้แหละแข็งเลย แข็งไปแข็งเป็นหินเลยนี่ได้แล้วเริ่มได้แล้ว
อืม
นี่เห็นไหม มันก็จะค่อยๆหนืดนะคะ นี่ ใช่เปล่าอ่ะ กลัวเดี๋ยวลองดูก่อน
ดูมันเหมือนไม่เป็นตัวเลย
ใช่เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันได้หรือเปล่าอุ้ยได้แล้วนี่ไงเริ่มได้แล้ว เห็นไหม
อืม
ความสุขของฉันมาแล้วนะจ๊ะทุกคน นี่เห็นไหมว่ามันเริ่มได้
อืมอือฮึ
ทาดามันเริ่มได้แล้ว
คนไปเรื่อยๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใส่คนไปเรื่อยๆ นี่ทุกคนเห็นไหมว่ามันเริ่มได้อะเห็นไหม
โอเค
นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองจิ้มให้ดูว่ามันฟินขนาดไหนคืออันนี้มันจะแบบ นี่
หมดกันพอดี
<laughs> นี่ วันนี้ทุกคนมันเริ่มเป็นแล้วเห็นไหม
อืม อือฮึ
นี่เนี่ยมันเริ่มแบบไม่ค่อยยืดแล้วเห็นไหมคะทุกคน
อืม
เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ นี่เห็นไหม
อืม
เนี่ยมันแบบมันดูแบบเป็นก้อนนะคะมันไม่ค่อยแบบว่ายืดแล้ว
อ่า อยากให้มันเป็นตัวเลย แล้วทำยังไงต้องทิ้งไว้สักพักเหรอ
ไม่ใช่ค่ะหรือว่าเราต่อ EP 2ไหม เดี๋ยวเราแบบไปทำให้แบบให้มันแบบเป็นก้อนแล้วก็ให้แบบว่าไหม
อ่าโอเคได้ค่ะ
เดี๋ยวต่อ EP 2นะคะเพราะว่าอันเนี้ยมันจะมีส่วนผสมของน้ำเยอะแล้วถ้า
พี่ของขวัญใส่น้ำเยอะไปนิดนึง
ไม่ก็คือใส่พอดีแล้ว
เหรอ
ใช่แต่ว่าถ้าอยากให้มันแบบตวงพอดีก็ใส่ถ้วยตวงก็ได้ แต่พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวเราต่อ
อืม
EP 2นะคะทำให้มันจับตัวเป็นก้อนก่อนนะคะ